อเหตุกะจิต 18 อเหตุกะหมายถึงไม่ประกอบด้วยเหตุ อเหตุกะจิตหมายถึงจิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุ ตามธรรมดาจิตที่ปรากฏขึ้นส่วนมากต้องประกอบด้วยเหตุ ไม่เหตุบุญก็เหตุบาปอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเรียกว่ากุศลเหตุ อกุศลเหตุ เหตุบาปหรืออกุศลเหตุนั้นได้แก่โลภะเหตุ โทสะเหตุ และโมหะเหตุ ส่วนเหตุบุญหรือกุศลเหตุ ได้แก่อโลภะเหตุ อโทสะเหตุ อโมหะเหตุ รวมเหตุบุญและเหตุบาปมีอยู่ด้วยกันเพียง6เหตุนี้เท่านั้น ธรรมที่เป็นเหตุนี้เป็นเจตสิกธรรมที่ประกอบกับจิต จิตที่เกิดขึ้นโดยมีเหตุดังกล่าวประกอบนั้นชื่อว่าสเหตุกะจิต แต่ยังมีจิตอีกประเภทหนึ่งที่ไม่ได้ประกอบด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งใน6เหตุดังกล่าวนั้นเลย จิตประเภทนี้ชื่อว่าอเหตุกะจิต เป็นจิตที่ไม่มีทั้งเหตุบุญและเหตุบาปประกอบด้วยเลย เหตุที่ประกอบนี้หมายถึงสัมปยุตเหตุคือเหตุที่ประกอบกับจิตทันที แต่อุบัติเหตุคือเหตุที่ทำให้จิตแต่ละดวงปรากฏขึ้น อเหตุกะจิต 18 ดวงได้แก่ อกุศลวิปากจิต 7 ดวง อเหตุกะกุศลวิปากจิต 8 ดวง อเหตุกะกิริยาจิต 3 ดวง อกุศลวิปากจิต 7 เป็นจิตที่เป็นผลของอกุศลกรรม หมายความว่าอกุศลกรรมมันเป็นกรรมฝ่ายชั่วฝ่ายบาปที่ได้กระทำไว้แล้วแต่อดีตย่อมไม่สูญหายไปไหนจะคอยโอกาสเพื่อสนองให้ได้รับผลเป็นอกุศลวิปากจิต 7 ดวง มีการเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รส ถูกต้องสัมผัสรับและพิจารณาอารมณ์ที่ไม่ดีต่างๆ อันมีแต่จะเป็นผลให้จิตต้องรับรู้อารมณ์ในทางที่ไม่ดี 7 ประการด้วยกัน จิตที่รับรู้ผลของอกุศลกรรมเหล่านี้จึงชื่อว่าอกุศลวิปากจิต 7 ซึ่งมีจำนวน 7 ดวง อเหตุกะกุศลวิปากจิต 8 เป็นจิตที่เป็นผลของกุศลกรรม หมายความว่ากุศลกรรมมันเป็นกรรมฝ่ายดีคือบุญที่ได้กระทำไปแล้วในอดีต ย่อมไม่สูญหายไปไหนเช่นเดียวกันจะคอยโอกาสที่จะสนองให้ได้รับผลเป็นอเหตุกะกุศลวิปากจิต 8 ดวงกล่าวคือ ถ้ากุศลกรรมที่ได้ทำไว้แล้วในอดีตนั้นมีกำลังอ่อนคือเป็นกุศลกรรมชนิดปาลบอกุศลเป็นมูลเดิมหรือกุศลกรรมชนิดที่มีอกุศลตามเป็นบริวารเป็นกุศลชวนะดวงที่หนึ่งในปัจจุบันภพนี้ย่อมจะมีกำลังในการให้ผลอ่อนเป็นอเหตุกะกุศลวิปากจิต 8 มีการเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสที่ดีๆเป็นต้น ผลของกุศลกรรมที่มีกำลังอ่อนนี้ย่อมให้จิตรับรู้โดยความเป็นอเหตุกะกุศลวิปากจิต คือเป็นจิตที่รับรู้ผลในทางดีมีอยู่ 8 ดวง อเหตุกกิริยาจิต3เป็นจิตที่ไม่ได้เป็นผลของอกุศลกรรมหรือกุศลกรรมแต่อย่างใดและก็ไม่ใช่กุศลจิตด้วยหรืออกุศลจิตด้วยแต่เป็นจิตที่เกิดขึ้นตามหน้าที่การงานของตนเท่านั้นคือทำหน้าที่เปิดทวารให้อารมณ์ที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้าได้ผ่านเข้ามากระทบกับจิตหรืออีกอย่างหนึ่งเป็นจิตที่ทำให้เกิดการยิ้มของพระอรหันต์เพราะประสบกับอนิถารมณ์ซึ่งสักแต่ว่าเป็นกิริยาของจิตที่จะทำหน้าที่การงานในการรับอารมณ์เช่นนั้นจึงชื่อว่าเป็นอเหตุกกิริยาจิตมีจำนวน3ดวง